เออ โทษครับคุณเป็นพนักงานสอบสวนวันนี้หรือเปล่าครับ
ครับ
ผมจะเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์ได้เลยไหมครับ
ครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยนะเดี๋ยวผมไปเอาเอกสารนิดนึงนะ
ครับผมเชิญ
เก้านาฬิกาเก้านาทีได้พบพนักงานสอบสวนแล้ว แจ้งให้เราทราบว่าเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ ได้เลย วันนี้คุณเข้าเวรคนเดียวเหรอครับ
จะแจ้งความเรื่องอะไรครับผม
วันนี้ผมถามก่อนคุณเข้าเวรคนเดียวหรือ ต้องรอใครไหม
อ่าคุณจะแจ้งความเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ต
อ่ามันเรื่องมันเป็นยังไงอะครับ
ก็คุณไม่ต้องคุณรับแจ้งความเลยนะ
ก็ผมผมรับแต่ผมถามอยู่นี่ครับผมว่ามาเลยครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวพอผมเล่าแล้วคุณบอกต้องรอผู้บังคับบัญชา
ไม่เอามาว่าว่ามาก่อนครับ
ไม่ต้องรอใช่ไหมไม่ต้องรอผู้บังคับบัญชาใช่ไหม
อ่าครับมาคุยกันก่อนมาว่ามันเรื่อง
ไม่ไม่ใช่คุยผมถามว่าเรื่องของผมเนี่ยผมชื่อนายบัณฑิต พุ่มทิพย์เนี่ยคุณต้องรอผู้
คุณจะแจ้งความหรือเปล่า
จะแจ้งความแล้วคุณต้องรอผู้บังคับบัญชาหรือเปล่า
อ่าคุณจะแจ้งความกับผมไหมครับ
อ้าวโอเคโอเคเท่ากับว่าอย่างนี้
เอาเอกสารมามาว่ามาเลยครับผม
โอเค รอสักครู่